วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องตำรวจหัวใจประชาชนนะครับ ตำรวจหัวใจประชาชนคือ แนวคิดเกี่ยวกับการทำงานของตำรวจที่สนับสนุนการแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุเพื่อลดปัญหาอาชญากรรม ปัญหาความไม่เป็นระเบียบของประชาชนในชุมชน โดยใช้เทคนิคการแก้ด้วยความร่วมมือระหว่างประชาชนและตำรวจ ที่มาของตำรวจหัวใจประชาชนนะครับ โซ่โรเบิร์ตพิว ผู้ก่อตั้งตำรวจมหานครลอนดอนในปีพ.ศ. 2372 เป็นผู้ริเริ่มแนวคิดตำรวจหัวใจประชาชน โดยปรับปรุงจากการทำงานแบบเดิมของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่มุ่งเน้นเพียงแก้ ป้องกัน เหตุร้ายและ สืบสวนจับกุมเท่านั้น หลักการสำคัญของตำรวจหัวใจประชาชนนะครับ ข้อที่ 1 ตำรวจเป็นหุ้นส่วนกับประชาชน มุ่งเน้นการเกาะติดพื้นที่อย่างทั่วถึง ข้อ 2 ตำรวจนำประชาชนและหน่วยงานอื่นเข้าแก้ต้นเหตุอาชญากรรมหรือความไม่เป็นระเบียบในชุมชน ปัจจัยสู่ความสำเร็จของตำรวจหัวใจประชาชน การจะรู้ว่าตำรวจมีความเป็นหัวใจประชาชนเท่าใดนั้น สามารถวัดผลได้จากการทำงานของตำรวจ 5 ระดับ ดังนี้ 1. สนใจประชาชนเฉพาะเวลาประชาชนเข้าแจ้งความ 2. แนะนำการป้องกันปัญหาอาชญากรรมแก่ประชาชนในชุมชน 3. ประชาชนแจ้งข่าวสารแก่ตำรวจเสมอ 4. ตำรวจ นำประชาชนร่วมคิดร่วมทำ ร่วมแก้ปัญหาชุมชน 5. ชุมชนสามารถป้องกันอาชญากรรมได้โดยตนเองโดยตำรวจเป็นแกนนำหรือสนับสนุน คุณสมบัติของ ตำรวจหัวใจประชาชนนะครับ 1. รู้จักให้เกียรติประชาชน 2. มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี 3. มีวาทศิลป์ในการพูด เช่น พูดถูกกาลเทศะ พูดด้วยความจริง พูดจาอ่อนหวาน พูดในสิ่งที่มีประโยชน์ พูดด้วยเมตตาจิต ตัวอย่างของตำรวจหัวใจประชาชนนะครับ นี่คือข่าว เอานมไปดื่มแก้ง่วงนะครับ ตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ร่วมกับสำนักงานอสค.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กิจกรรมโครงการและ ร่วมแจกนมให้กับประชาชนที่ขับรถเดินทางไปท่องเที่ยวและที่กำลังจะกลับภูมิลำเนาในช่วงเทศกาลสงกรานต์ขณะที่ด่านตรวจเอาจริงเมาแล้วขับ จับยึด รถรวม110คันและเมาแล้วขับถูกจับกุม104รายครับ นี่นะครับหลักในการทำงานของตำรวจควรยึดมั่นอุดมคติตำรวจ9ข้อนะครับ เคารพเอื้อเฟื้อต่อหน้าที่กรุณาปราณีต่อประชาชน อดทนต่อความเจ็บใจไม่หวั่นไหวต่อความยากลำบากไม่มักมากในลาภผล มุ่งบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์แก่ประชาชนดำรงตนในยุติธรรมทำการด้วยปัญญารักษาความไม่ประมาทเสมอชีวิต นี่คืออุดมคติที่ท่องก่อนรับประทานอาหารทุกมื้อตอนที่อยู่ในโรงเรียนและควรเอาออกไปปฏิบัติในชีวิตการทำงานของตำรวจด้วยครับ ผมขอจบการนำเสนอ เรื่องตำรวจหัวใจประชาชนเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ